สวัสดีครับ ก็คลิปนี้มา วันนี้ไปธกสมานะครับ ไปธกสมา ก็ ไปจ่าย ไปจ่ายส่งธกสมา แล้วก็ มาพูดเรื่อง ซื้อรถเกี่ยวครับ ปีนี้ก็ ยังยังมีคน <laughs> ยังมีคนแบบว่า อยาก ยังอยากจะเล่นหรือว่าอยากจะเล่นเพิ่มก็ยังมีครับ เดี๋ยว อันนี้แนะนำกันไปว่า ซื้อรถซื้อเงินสดไหม เงินสดมันดีที่สุดแล้ว แล้วก็ถามว่าซื้อผ่อนธกส อันนี้ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมไปส่งธกสมา ผมติดธกสอยู่หนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาท ดอกเบี้ยหนึ่งปีนะครับหกหมื่นหกหมื่นหกพันกว่าบาทนี่แหละ ไปส่งแต่ดอก หมดตัว ไปส่งแต่ดอกเบี้ยครับ ก็ เอ่อ ถ้าจะมาเทียบกับ งวดรถนะใครจะส่งจะดาวห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือใครจะส่งเนี่ย อันนี้เราจะเล่าให้ฟังเลยว่า ดอกเบี้ยรถเกี่ยวมันแพงกว่าแพงกว่าเยอะมาก กี่เท่าตัวนะน่าจะสามเท่าตัวได้นะ สามเท่าตัว ถ้า คุณส่งหนึ่งสมมุติว่าหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทคุณส่งธกสก็จะหมดไปหกแสนกว่าโอ้หกหกหมื่นกว่าบาท แต่ถ้าเป็นธกสถ้าเป็นถ้าคุณผ่อนกับอู่นะ คุณต้องเสียประมาณแสนแปด ราวๆแสนแปด นี่คือหนึ่งจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทนะ อันนี้ก็ เราเล่าให้ฟังว่าแบบไหนมันน่าซื้อไม่น่า อันนี้ก็ ดอกเบี้ยดอกเบี้ยแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันด้วย บางที่ก็ หนึ่งจุดแปด แต่เชื่อเลยแต่ละที่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า อย่าลืมว่า ต่อเดือนนะครับต่อเดือน เนี่ยคันนี้กู้ซื้อธกสมา ผมกู้หนึ่งล้าน ไปซื้อเจ็ดร้อยมา ไม่ได้กู้หนึ่งล้านกู้หกแสน กู้หกแสนไปเอาเจ็ดร้อยมาแล้วก็กู้อีกสี่แสน ไปเอาปากลำพวนมา ก็ สุดท้ายก็น่าจะเปลี่ยนดอกเอา เรามาเล่าให้ฟังดีกว่าว่า รถเกี่ยวมันส่งยังไง ส่วนมาก ส่วนมากนะรถเกี่ยวจะส่งประมาณงวดไม่ใช่งวดปีละนะ อาจจะเป็นงวดสี่เดือน หกเดือน อาจจะงวดละสามแสนกว่าสี่แสนกว่าแล้วแต่คุณ แล้วแต่เราแล้วก็ มันมี เอ่อ อีกที่หนึ่งที่หนึ่งที่บอกว่าดาวต่ำ ดาวต่ำแล้วก็ผ่อนอยู่เจ็ดแปดปีนะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังนะ คุณต้องเอาโฉนดไปค้ำประกันให้เขาเอาโฉนดไปให้เขาถือ มันไม่ใช่ว่า เอ่อ จะเอารถเกี่ยวค้ำมันไม่ไหวครับเพราะว่าดาวต่ำอันนั้นมันดาวเท่าไหร่วะสองแสนกว่าบาท ผมถามน้องที่เขาเคยซื้อเขาบอกว่า พี่ ไอ้สองแสนเก้าที่ดาวน่ะมันเป็นดอกเบี้ยพี่มันบอกเงี้ยมันคิดน่ะมันเป็นดอกเบี้ยเลย มันไม่ใช่ คุณต้องคำนวณตรงนี้ตอนซื้อน่ะ บางคนน่ะเซ็นไม่ดูหรอก แต่ตอนจ่ายเราจะรู้ว่าดอกมัน อภิมหามากดอกมันแพงอย่าบ่นว่ามันแพงนะครับ ในเมื่อก่อนซื้อคุณต้องดูว่า ส่งเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ย ไอตอนเก็บเงินมาส่งงวดเนี่ยมันมันก็จะหนักครับ บางคนก็จ่ายง่ายบางคนก็ไม่จ่ายบางคนก็รอนู่นรอนี่รอเหมือน กูเหลือใช้เหลืออะไรก่อนกูค่อยจ่ายอะไรประมาณนี้ นี่คือ เอ่อเรื่องจริงเรื่องจริงแล้วก็ ปีนี้ก็หลายหลายคนก็จะซื้อเยอะออเดอร์เยอะ แล้วก็การแข่งขันมันก็สูง ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยผมเกี่ยวข้าวแค่ สิบ ตีไปสิบวันรวมฝนตกสองวันตีไปสิบวัน ปีที่แล้วเกี่ยวอยู่สิบห้า สิบหกวัน ปีก่อนต้องเกี่ยวอยู่ยี่สิบวันยี่สิบสี่วันนู่น มันจะลดลงลดลงเรื่อยๆเพราะว่า ตอนนี้คนมาปลูกอ้อย ปลูกอ้อยแล้วก็รถเล็กมันก็เยอะ ข้าวมันก็เกี่ยวง่ายข้าวไม่ดีแล้วปีนี้ผลประกอบการก็คือว่า เกี่ยวด้วย ลดด้วยไปเก็บเงินก็ต้องลดบางเจ้าผมก็ต้องเข็นให้ฟรีนะอย่างเข็นไปขายนี่พันหนึ่งผมก็ต้องลดให้เขา เพราะว่าสิบกว่าไร่เหรอ สิบสองสิบสามไร่เขาได้ข้าวอยู่สองตัน เขาจะเอาเต็มแล้วก็สงสารเขาก็ ใจอ่อนเหมือนเดิมครับไอ้ตอนเกี่ยวนี่อยากเอาเต็มเหมือนเดิมเลย แต่เราก็ต้อง ลดให้เขาอีก ก็เป็นน้ำใจกันครับน้ำใจกัน นั่น <coughs> แล้วก็ อ่ะคิดดีๆครับถ้าจะให้ดีนะแนะนำซื้อธกสครับ เอาทีไปเขาธกสแล้วก็ กู้กู้เต็มแล้วก็ตามสัญญาว่าจะซื้ออะไรซื้ออะไร แล้วก็ซื้อครับจะดีกว่า ถ้า จะดาวที ไม่ได้เลย คันนี้ก็ต้อง ดาวไปเนี่ยถามเยอะคันนี้ก็ดาวไปล้านสองห้า ล้านสองดาวมาล้านสอง คุณก็คำนวณเอาไอ้ส่วนต่าง อีกล้านล้านสองเลย ก็ต้องเอามาคำนวณดอกเบี้ยเอา ถ้าจะให้ดีเจ้าของอู่เขาก็อยากขายสดนั่นแหละครับ <laughs> เขาไม่อยากได้หรอกเงินผ่อนเงินผ่อนบางทีกดดันไหนต้องไปเก็บหนี้เก็บอะไรเก็บดอกตาม บางเจ้าก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ไหวบางเจ้าก็ซื้อมา เกี่ยวไม่ได้ส่งไม่ได้บางคน เห็นไหมประจานกันเยอะเลยแล้วก็ ไอ้ที่แน่ๆนี่ผมนี่โดนฟ้องเยอะแต่ผมพูดไม่ได้ว่าอู่นี้เป็นยังไงยังไงแล้วแต่เวรกรรมครับผมพูดก็หาว่าผมไปประจานเขา อืมมีเอ่อ ทักมาบอกอยู่จองรถ แล้วไม่ได้รถตามกำหนดอ่ะ ซื้อรถอู่นี้แล้วมีปัญหาส่งนู่นส่งนี่ ไอ้นู่นพังไอ้นี่พังส่งมาให้ผมดูผมก็ บางทีเนาะ เขาก็ซื้อมานะครับเจ้าของอู่เขาก็ซื้อมาใส่ให้เราอ่ะ มันหลุดมันพังหรืออะไรแต่ถ้าถ้าเจ้าของอู่ต้องรับเต็มๆก็คือว่า มันแตกมันหักจุดนั้นจุดนี้นะก็คือเจ้าของอู่ต้องรับผิดชอบอย่างหรือว่า ช่วงล่างมันไม่ได้ศูนย์มันกินโซ่นี่คือความผิดของเจ้าของอู่บางที อย่างเครื่องยนต์เขาก็ซื้อมา มันพังเขาก็เคลมให้เขาเขาเคลมให้อยู่แล้วอู่นี้ ก็มีการเคลมมันไม่ใช่ว่าเขาจะผลิตอย่างพวกวินพวกเบเล่ลูกปืนนี่เขาก็ซื้อมา อันนี้ก็ บางคน <laughs> ซื้อรถมาล้านกว่าบาทไม่ถึงสองล้าน แล้วได้รถ ทำงานไม่ได้ ก็มาฟ้องผม <laughs> มาเล่าให้ผมฟัง ก็มีปัญหา นี่แหละก็สิ่งที่อยากจะบอกครับบางที ผมท้าเลยของถูกและดีมันไม่มีหรอกครับถ้าเขาให้คุณ ดีหมดทุกอย่างหนาหมดทุกอย่างแล้วเขาขายเขาจะเหลืออะไรครับกำไรเขาไม่เหลือเขาจะทำทำไมครับทำแล้วเขาขาดทุนเขาจะทำทำไมครับ นี่ก็คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงเรื่องเล่า คันนี้ผมยังไม่ได้ล้างเลยอุตส่าห์ว่าจะเอาไปเกี่ยวข้าวโพด ก็เนี่ยนะเห็นไหม ถามว่างานน่ะจะรอดไม่รอดก็ขึ้นอยู่กับนายหน้าเจอนายหน้าดีนายหน้าเก่งเราก็รอด เราก็ดีไป คันนี้ไม่มีงวดครับมีแต่ธกส เนาะ ก็เล่าสู่ฟังเป็นแนวทางครับสำหรับใครที่จะซื้อผมแนะนำซื้อผ่านธกสถ้าใครไม่มีเงินนะครับกู้ธกส มี เอฟ ซี หนึ่งผมสูว่าบุนี่ว่าสิ <laughs> ขายของอยู่ดีแล้วครับจะไปซื้อรถเกี่ยวมาโอ้ผมก็ว่าคิดดีๆเด้อ <laughs> คิดดีๆเด้อเดี๋ยวจะหาว่าบ่บอก นี่ก็คันนี้ก็ งานแมคโครงานรถดำลุยช่วยค่างวด ให้ว่ามันเกี่ยวมามันไม่ได้เลยหรอก แปดร้อยไร่แปดหกแปดสี่สิบแปดสี่แสนแปดน้ำมันเท่าไหร่ น้ำมันไปแปดหมื่นแสนหนึ่ง แสนหนึ่งเหลือเท่าไหร่ สี่แสนสามแสนกว่า หักลูกน้องหักกับที่เก็บไม่ได้แล้วก็เอาเงินไปหมุนแมคโครซื้อน้ำมันซื้ออะไร มันไม่เห็นเงินก้อนหรอกครับมันไม่เห็น อย่างคันนี้ไปเกี่ยวข้าวมาก็กระปิดกระปอยเมื่อวานก็จ่ายเขาก็จ่ายมาเมื่อวานก่อนเขาก็จ่ายมา จ่ายมาเขาก็ใส่ไปใส่ไปซุมือครับ มันมันหนักที่ต้องหาใส่งวดมันนี่ครับยากครับเอา พิจารณาเอาครับดีไม่ดีก็เงินคุณครับตังคุณ แล้วก็นี่คอนเทนต์ผมผมบ่นอะไรผมเล่าให้ฟังฟังเป็นบ่นไปแล้วก็ แล้วแต่เธอครับสวัสดีครับ